เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า ผู้หญิงที่คนอยากให้เรา มาพูดถึงความโชคดี
ครับ
ว่าเฮ้ย จริง ๆ นะ ว่าเป็นแฟนก๊อตจิรายุเนี่ย
อืม
ครั้งที่แล้วเขามาเล่าใช่ไหมว่าจีบเป็นยังไง
ค่ะ
ครับ
เป็นผู้ชายที่หวานด้วยตลอดเวลาจริง ๆ เลย วันนี้สองผู้หญิงที่คนในวงการบันเทิงอิจฉา
ค่ะ
คือหนึ่งวรัทยา
ครับ
สองคือคุณก็โบเบญจวรรณเนาะคุณนายจุ๋ยจะขึ้นเลยป่ะ
ค่ะ ขึ้นเลยเหรอะคะ
ฮะจะขึ้นเลยป่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่มด
โอเค
พักก่อนก็ได้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณโบเบญจวรรณช่วงหน้าฮะ
สนับสนุนโดยมาสนาบาโนบากิไม่ดีจริง ไม่อยู่บนหน้ามดดำหรอก ใหม่นิวยอร์กพิซซ่าต้องที่ร้านเดอะพิซซ่าคอมพานีเท่านั้น สบู่เบนเน็ตดีจริงด้วยยอดขายอันดับ1 6 ปีซ้อน
ขายครับขาย เปลี่ยนยางที่บีควิกเรามีให้เลือกหลายยี่ห้อทั้งมิชลินดันลอปบริดจสโตนกู๊ดเยียร์พิเรลี่เน็กเซนทันเดอร์และอีกเพียบเริ่มต้นที่เส้นละ 1,390 บาทแถมทุกเส้นเรารับประกันบาดบวมแตกเปลี่ยนฟรี 1 ปีผ่อนได้0%นาน 10 เดือนถึง 31 ธันวาคมนี้ รีบหยิบกุญแจแล้วมาที่บีควิกนะครับ
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส
เพิ่มโมเมนต์ใหม่ใส่ตะกร้า
ลาซาดา
ลองยัง
กาแฟคั่วสุดเข้ม
ใหม่ Nescafe Black Roast เราคั่วสุดเข้มเพื่อความเข้มสุดขั้ว
หอมเข้มชงอร่อยทุกแก้ว
ทุกซองเข้มกลมกล่อมลงตัว เลือกได้ทั้งแบบซอง
และแบบชงเอง
ใหม่ Nescafe Black Roast
ผมจะบู๊สู้รังแค หรือจะนุ่มลื่นสวยทำไมต้องเลือก ลองเคลียร์ใหม่สูตรเจล พร้อมส่วนผสมของน้ำมันดอกทานตะวัน ซึมซาบลึกช่วยขจัดรังแค ช่วยบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมให้นุ่มลื่นสวย ผมนุ่มสวยสยบรังแค ครบจบเคลียร์
ถึงทุกคนที่ซักผ้า วันนี้บรีสกล้าเปลี่ยนทุกสูตรด้วยเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ มากกว่าช่วยขจัดคราบหนักและกลิ่นอับ แต่ได้ดูแลโลกที่ลูกจะเติบโตบรีสช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่า พร้อมเอนไซม์ที่เป็นมิตรต่อโลก
มา ผมช่วยเอง
นมที่มีดี นมตราหมี UHT มีวิตามินดีสูง และแคลเซียมสูง อร่อย นมที่มีดี นมตราหมี UHT
นี่คือวินัย ส่วนเนี่ยเบียดได้ไง น้ำใจ กระตุ้นภูมิขับดีของทุกคนเพื่อถนนปลอดภัยโตโยต้าถนนสีขาว ร่วมสร้างสังคมคนขับรถดี
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย ใหม่ Vaseline UV Extra Brightening พร้อมกลูตาโกล 99%ของผู้ใช้รู้สึกผิวดูกระจ่างใสขึ้น สนุกเต็มที่ผิวดูกระจ่างใสขึ้น 1 ระดับใน 7 วัน
สงสัยต้องออกแรงซะหน่อย ค่อยตอบแทนกันตอนลงดันเจียนนะแก Are you rock? Fight together, together we rock.
ซันซิลแบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งตอบทุกความต้องการเรื่องผมสวย ผมอยู่ทรงสวยแบบเบลล่า ผมยังยาว ดูหนาสุขภาพดี ผมเสียดูนุ่ม มินนวดผมทุกครั้งหลังสระ ซันซิลที่หนึ่งของความคุ้มค่าในใจเรา
ไม่มีที่ แต่มีกันก็พอ เพราะปีใหม่มีไว้สุขกับ KFC ชุดของขวัญแชร์สุขถึง 3 มกราคม 2565
เช้าเช้าเช้ามื้อเช้าเช้านี้ดื่มไมโลสักก่อน แก้วนี้ประโยชน์ไม่เบาที่คู่มื้อเช้าได้โปรตีน 4,000 มิลลิกรัมเรียกว่าโดน มีโมมีนมโกโก้ได้ประโยชน์เต็มเต็มอร่อยไมโล 3 in 1 ทุกเช้า
ถ้าคุณเชื่อในพลังเลขเสริมดวง เสริมความมงคลไปอีกขั้นด้วยเลขวันเกิด d t แทเบอร์มงคลเฉพาะคุณ คำนวณจากวันเกิด พร้อม d t แททีมมงคลให้คำปรึกษา เปลี่ยนเบอร์วันนี้ที่เว็บไซต์และ d t แททุกสาขา
คุณชอบแบบไหน ให้หน้าดูสว่างกระจ่างใส ต้องจุฬาเฮิร์บแตงโม ช่วยลบเลือนฝ้าแดด ก็จุฬาเฮิร์บลำไย ช่วยลดเลือนริ้วรอย ก็จุฬาเฮิร์บแครอทส่วนแพนชอบทาด้วยลำไยต่อด้วยแครอทแล้วก็แตงโมค่ะ ผิวสวยจริง จุฬาเฮิร์บ
ถ้าจะดื่มน้ำ เวียมั่นใจ Nestle Pure Life เท่านั้นด้วยเทคโนโลยี Intelligent Micro Filter กรองละเอียด 0.2 ไมครอน น้ำจึงสะอาดใส ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น สดชื่น Nestle Pure Life ดื่มเลย
ปลาหมึกบดเต่าทอง จัดจ้านด้วยซอสซีฟู้ด สอดไส้ครัวซองแซ่บซีดโดนใจ เต่าทองครัวซอง spicy seafood ปลาหมึกเต่าทองทำเมนูไหนก็อร่อย
สมัยนี้ต้องคอลลาเจน
ผสมน้ำผึ้งมานูก้าด้วยไหมจ๊ะ
ใหม่คิวมินซี เครื่องดื่มผสมน้ำผึ้งมานูกาและคอลลาเจนไตรเปปไทด์ 2,500 มิลลิกรัม
คิวมินซี คิวสำคัญทุกวันของแป้ง
สำหรับว่านเรื่องดนตรีว่านจะเลือกทำให้ดีที่สุดเสมอ ไหวเหรอ แต่เรื่องนี้ว่านไม่ต้องเลือก เพราะรอยไทยเลือกวัตถุดิบชั้นดีผสานเข้ากับสูตรลับเฉพาะตัว จนได้น้ำแกงปรุงสำเร็จที่มากด้วยเสน่ห์แบบไทยแท้ แค่เติมเนื้อสัตว์แล้วตามด้วยผักก็อร่อยครบเครื่อง อร่อยไหม
อุ้ยอร่อยมาก
เลือกความอร่อยแบบไทยแท้ เลือกรอยไทยแบบว่านสิครับ รอยไทยใครทำก็อร่อย
อัมพลฟู้ด
ผิวดู glow ใส 3D แบบสาวเกาหลี ใหม่พรเซรั่มครีม ครีมผสานกลูต้า boost เซรั่มเหนือกว่าวิตามินซี10 เท่า ลดเลือนฝ้าแดด ดูชุ่มชื้น รูขุมขนดูกระชับ เผยผิวเกาหลี 3D ใหม่พรเซรั่มครีม SPF 30 PA +++
วันนี้อีกยาว มั่นใจทั้งวันกับผมหอมด้วย ใหม่ Sunsilk Natural Perfume Blossom Hydrangea and Pear ผสานน้ำหอมระดับพรีเมียม ให้คุณสดชื่น พร้อมกลิ่นหอม ติดผมตลอดวัน ไม่ว่ากิจกรรมจะเยอะแค่ไหน ใหม่ Sunsilk Hydrangea and Pear
ยำยำสูตรเด็ดต้องลองมาชิมเส้นใหญ่สูตรเด็ดรสผัดชาทะเล
ต้องนี่แหละรสต้มยำกุ้งน้ำข้นต้องมาลอง Come and taste me
ยำยำสูตรเด็ดเส้นใหญ่เหนียวนุ่มแซ่บซีดโดนใจ
ยำยำ
ดีแท็กแจกใหญ่แจกจริง แจกแล้ว Honda City 2 คัน
ดีแท็กแจกจริงคุ้มจริง
ลุ้นเลยอย่ารอ
Honda City อีก 2 คัน อาจเป็นของคุณ ลุ้นเลยใช้เพียง 9 คอยถึง 31 ธันวาคมนี้
ใช้ดีแท็ก1 บาทได้1คอย
แชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอซี
สนับสนุนโดยน้ำโสมเซวาขั้นตอนแรกของการบำรุงผิวหน้าที่มดดำเลือก ให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิต
ถ้าสมมติจะพูดถึงคนที่มีแฟนเด็ก
ครับ
ไม่ได้ขายน้ำหอมนะฮะหยุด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 ยัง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 วันนี้ไม่มีน้ำหอมไม่มีโปรโมชั่นน้ำหอมไม่มีมาดามฟิน เอาง่ายๆวันนี้คอนเทนต์ของเราจริงๆคือการที่มีแฟนเด็ก